เดินหน้าต่อทันทีกับโครงการมหานครแห่งความปลอดภัยหนึ่งในสิบนโยบายเร่งด่วนภายใต้หกนโยบายหลักมหานคร จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครที่ผ่านมาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ตระหนักถึงประสิทธิภาพการดับเพลิงเมื่อเกิดเพลิงไหม้ในจุดที่เป็นอาคารสูงและยากที่จะเข้าถึงมุ่งเน้นในความสำคัญกับการพัฒนาประสิทธิภาพในการดับเพลิงในอาคารสูงสู่ระดับมาตรฐานสากลเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนด้วยโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการดับเพลิงอาคารสูงพร้อมชุดปฏิบัติการดับเพลิงขนาดเล็กสำหรับชุมชน กรุงเทพมหานครมีนโยบายให้ผู้ประกอบการสำรวจอาคารตนเองที่เป็นอาคารสูงเกิน ยี่สิบสาม เมตรหรือมีเนื้อที่เกิน หนึ่งหมื่น ตารางเมตรรวมถึงชุมชนอาคารหอพักสถานบันเทิงต่างๆให้มีมาตรการป้องกันอัคคีภัยรวมถึงอุปกรณ์ในการป้องกันต่างๆเช่นทางหนีไฟสัญญาณเตือนภัยระบบไฟฉุกเฉินอีกทั้งมีการเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องมือในการเข้าระงับอัคคีภัยอาทิรถปั๊มน้ำที่สูบขึ้นไปดับเพลิงอาคารสูงรถทำลายกระจกเพื่อระบายควันรถกระเช้าที่สามารถยกขึ้นสูงได้ถึง แปดสิบแปด เมตรอีกทั้งได้ประสานไปยังหน่วยงานต่างๆที่มีเฮลิคอปเตอร์เพื่อขอความร่วมมือในการเข้าปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันรวมทั้งนโยบายที่จะเพิ่มอัตรากำลังเจ้าหน้าที่และมีโครงการที่จะก่อสร้างสถานีดับเพลิงเพิ่มอีกหกแห่งพร้อมทั้งให้ความรู้ความเข้าใจในด้านป้องกันหากเกิดเพลิงไหม้แก่ประชาชนในชุมชนต่างๆทุกวันซึ่งจะเป็นการสร้างความคุ้นเคยให้กับเจ้าหน้าที่ในเรื่องของเส้นทางต่างๆในการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างรวดเร็วหากมีเหตุเพลิงไหม้อีกด้วยสนใจข้อมูลเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอก ดอท จีโอ ดอท ที เอช รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพนโยบาย สิบบวกหก กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร